วันเสาร์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วใน Youth Ballers League Thailand ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ เป็นเกมระหว่าง Siam Hoopers กับสยามเรเว่นนะครับ โดยสยามเรเว่นนี่ชนะมา สอง เกมรวด ส่วนทาง Siam Hoopers ยังไม่พบชัยชนะเลยหลังจากที่ผ่านมา สอง เกมนะครับ
หนึ่งทีมชนะรวดกับอีกหนึ่งทีมยังไม่พบชัยชนะเลยครับต้องมาดูว่า ทีมที่ชนะรวดเนี่ยยังสามารถ อยู่ในฟอร์มที่ดีอย่างนี้ต่อไปต่อได้ไปได้หรือเปล่านะครับส่วนทีมที่ยังไม่พบชัยชนะเลยก็ต้องมาลุ้นครับว่าวันนี้จะแก้เกมมาได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ
น้องคินนะครับขอโทษที เหลือเวลา เก้า วินาทีครับ shot clock เมื่อกี้ไม่โดนห่วงครับแททูยิง สาม คะแนนเอง ชิงแป้นลงไปแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห น้องแททูนี่แม้ว่าจะเป็นตัวบล็อกยืนวงในแต่ยิงนอกก็แม่นครับ เห็นเลนโล่งๆ ถอยออกไปก่อนครับ รูปร่างได้เปรียบแต่ดึงออกมาก่อน ข้ามเข้ามาข้างในวางลูกนี้ โอ้โหแททู dominate ตั้งแต่ต้นเกมว่ามาแต้มรวดครับ
เล่นเกมเร็วนะครับทั้งสองทีม โอโซน ลุยเข้ามาได้ในแล้วชูลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ
โชว์ฟอร์มที่ใช้ได้นะครับใน week แรกใน วาย บี แอล เรียบร้อยครับแต้มแรกของทาง Hoopers ครับ
ให้ออกมาทางซ้ายครับ ไททันที่เป็นชื่อฮิตในยุคนี้นะครับมีหลายคนเลยนะครับสกายขึ้นซ้ายได้ครับสองคะแนนตัวใหญ่ที่สุดของทีมนะครับตอนนี้โอ้โห ยักษ์ ได้บอลไปพลาดแล้วโดนตัดได้ครับดูทางสยามฮูปเปอร์ครับจะตีเสมอหรือขึ้นนำโอ้โห สามคะแนนครับขึ้นนำแล้วครับสยามฮูปเปอร์หกต่อห้าเลยครับ ลูกโทษก็ไม่เก็บนะครับแบบทั้งสองทีมตอนนี้ลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นเองมาแล้วครับคะแนนโอ้โหโดยหมายเลขแปดครับน้องฮาร์เปอร์ครับ
แททู rebound ได้ครับ สวนขึ้นมา แททูข้ามเข้ามาตรงกลางลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ
ปัญหาตอนนี้ของทีมสยามเรเวนคือได้ลูกโทษมาแปดครั้งแล้วนะครับยังยิงไม่ลงเลยแม้แต่ลูกเดียวครับ อ้าวมาแล้วครับลูกแรกครับ
ก็ยังนิ่งๆครับเกมบุกของทั้งคู่
ออกไปทางขวาครับ ลุยเข้ามาด้านในอะตอมขึ้นลูกนี้ได้ฟาวก่อน ลูกโทษมานะครับของทางสยามฮูปเปอร์ครับ ลุยขึ้นมาด้านขวาไว้ได้ครับเก็บ rebound อีกทีนึงขึ้นลูกนี้โดนบล็อกครับ แล้วฟาวใครครับถ้าเซจาที่ฟาวสามเลยนะครับ
เพื่อนร่วมทีมต้องเรียนรู้นะครับ ใครที่ยืนอยู่ใกล้ๆผู้เล่นที่มีจำนวนฟาวล์เยอะนี่อาจจะยกมือออกตัวไปก่อนนะครับว่าฟาวล์ผมเอง บางทีกรรมการก็จะให้นะครับ ตอนนี้เลเว่นนำอยู่ เก้าต่อเจ็ดนะครับ ยังไม่ทิ้งห่างกันเท่าไหร่ แต่โดน steal ลูกนี้แททูข้ามเข้ามาวางได้อีกสองคะแนนครับ
เคาะมองหาเพื่อนครับให้ออกไปทางขวาขึ้นกลับมาครับ ยอดมาด้านในแล้วขึ้นลูกนี้ได้ฟาวล์
วางแบบนี้โดนเป่าฟาวได้ง่ายๆครับเปิดโอกาสให้อะตอมได้โอกาสจากลูกโทษและ ได้ลูกโทษอีกแล้วครับลูกที่สองของอะตอมครับ
คะแนนไม่ห่างเลยนะครับคู่นี้แปดต่อสิบเอ็ดครับ
ทางเลเว่นบอกถือว่าเป็นทีมที่ป้องกันดีแต่ทางการทำแต้มนี่ยัง ยังต้องจับจุดไปเรื่อยๆนะแม้ว่าจะมีน้องแททูอยู่แต่ก็ยังไม่คงที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหยิงระยะไกลลงไปบ้างครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับน้องกวิน
ลุมเข้ามาแล้วน้องพร้อมพาบอลขึ้นมาเร็วครับเกมบุกอาจจะเปิดแล้วตอนนี้นะโอ้โหบล็อกเต็มๆครับน้องไททัน หาเปอร์ครับกลับมาที่ไททัน ไททันข้ามมาเจอลูกนี้ประกบไม่นอนครับเข้าไปวางครับแต้มเริ่มเดินอีกครั้ง โดยเป็นเรเว่นขึ้นบุกก่อนครับ
ต้องระวังเรื่องของการฟาวล์นะครับสยามเรเว่นฟาวล์อีกแล้วครับดูครับ มาดูลูกโทษกันครับของโอโซน
ลงครับ
เป็นสยามเรเว่นพาบอลขึ้นมาครับฮาร์เปอร์ ไททัน ไม่มีใครจับเรียบร้อยครับไททันจัดให้ครับโอ้โห ปล่อยโล่งๆแบบนี้ไม่พลาดครับ
แหมเป็นตัวเปิดเกมบุกของสยามเรเว่นเลยนะครับลงมาแป๊บเดียวทำเป็นคนเดียวห้าคะแนนครับ
ลูกที่สองครับมาดูกันว่าจะได้คะแนนหรือเปล่าครับ ลงไปนะครับลูกโทษลูกที่สองของโอโซน ไททันครับพาบอลขึ้นมาให้มาที่พร้อม พร้อมลุยทะลุเข้ามาด้านในแล้วปล่อยซ้ายลูกนี้ลงครับโอ้โห ตัวเล็กแต่เร็วดีเหลือเกินครับ
เรเวนส์เริ่มโดนไล่มาจะทำยังไงครับไททันข้ามเข้ามาข้างในลูกนี้วางลูกไปลงอีกแล้วครับไททันตัวทำแต้มของเรเวนส์ครับ ฮูเปอร์สวนมาลูกนี้วางไม่ลงครับโอ้โดน steal อีกรอบ จ่ายเข้ามาข้างในน้องสกายสองคะแนนลงไปแล้วครับ
เข้าทางสยามเรเว่นครับขึ้นมาฮาร์เปอร์หยุดยิงเองเรียบร้อย
โอ้ฟาวจากข้างหลังครับน้องเจมเข้าช้าไปหน่อยครับ
โอโซนนี้ได้ชูลูกโทษบ่อยนะครับใน quarter ที่สองครับ
ครับผม
แล้วก็เก็บได้ด้วยนะครับ ฮาร์เปอร์ลุยเข้ามาแล้วมองหาเพื่อนให้ไปทางขวาครับคืนกลับมา ยิงไกลเองโอ้โหดูครับ ส่งให้เพื่อนเพื่อนคืนกลับมาแล้ว stop ยิงซะเลยครับตามไปเก็บ rebound จังหวะสองเข้ามือสกายแย่งกันอยู่ด้านในแล้วเป็นไททันเอาบอลมาได้ครับหันกลับมายิงเองลูกนี้เรียบร้อยครับ ปัดบอลออกมาเข้ามือทางเจมส์ครับให้ต่อไปที่ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์มองแล้วหยุดยิงเองโอ้โหสวยงามมากครับสเต็ป
ส่วนทางสยามฮูเปอร์นะครับครึ่งแรก turnover ไป ยี่สิบ ครั้งนะครับเรียกว่า turnover เยอะกว่าแต้มอีกครับเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงกันต่อไปแล้วเริ่มต้นได้ดีครับน้องก้าว ไตเติ้ลโดนประกบเร็วมาที่น้องก้าวอีกรอบน้องก้าวยิงระยะไกลเอาบ้างแล้วครับโอ้โหก้าวแมมบ้า เปิด quarter ที่สามได้ดีนะครับ แต่นี่แหละครับเลเว่นไมตี้หลังจากที่ยิงสามแต้มอยู่ในช่วงครึ่งแรกครึ่งนี้มา attack ข้างในบ้างครับ เกือบ steal ได้ steal มาน้องก้าว โอ้ได้บอลมายังไงไม่รู้ลูกนี้โดนฟาวจากข้างหลังไปครับแม้ว่าในครึ่งแรกจะยังไม่มีแต้มนะครับแต่ทำให้แปด rebound กับอีกสอง assist นะครับถือว่าแบกในส่วนนี้ของทีมไปแล้วในที่สุดก็ได้แต้มแรกไปครับ
เก็บได้หมดนะครับลูกโทษทั้งสองลูกเลยครับ
ฟาวกันเยอะก็จะไปหนักช่วงท้ายเกมเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเรื่องการฟาวเอาหรือการฟาวทีมนะครับก็ลองมาดูกันยังไงไททันข้ามเข้ามาหลบสวยครับลูกนี้วางเรียบร้อยครับ ทำแต้มต่อเนื่องครับไททัน เรเวนส์บุกมาแททูคายออกมาข้างนอกออตินโดนตัดไปอีกแล้วครับ ลูกนี้ฮูเปอร์หลุดมาเลยครับเป็นอีกสองคะแนนครับน้องโอโซน แต่บอลมาที่น้องแททูครับข้ามเข้ามาโดนลุมประกบเยอะ rebound โอ้โหได้ครับเลเว่นและวางลูกนี้เป็นอีกฟาวครับ
น้องเซจาเนี่ยฟาวสองตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ <laughs> พักไปกลับมาก็ฟาวอีกแล้วครับ ยิงลงไปได้หนึ่งลูกครับน้องคิน
เกมบุกก็ยังติดๆอยู่นะครับเลเว่นส์มาที่ฮูเปอร์น้องอาร์ตี้ครับน้องเล็กสุดในรายการ จิ๋วแต่แจ๋วเข้าไปวางลูกนี้อีกสองแต้มครับโอ้โหฮูเปอร์ส ชุดตัวเล็กนี่ไม่ยอมแพ้กันจริงๆ อาร์ตี้ข้ามเข้าไปหมุนตัวหนึ่งทีโดนบล็อกไปครับ เรเวนส์ป้องกันได้ดีครับ แททูครับตอนนี้แต้มนิ่งไปเลยครับเลเว่นมาที่ไททันข้ามเข้ามาด้านซ้ายวางบอลลูกนี้ลงไปจนได้ครับโอ้ มีโอกาสทำแต้มต่อเนื่องครับเรเว่นจ่ายบอลขึ้นมาลูกนี้วางบอลโอ้ลงไปเรียบร้อยครับ โอ้พอบทจะพลิกกลับมาก็กลายเป็นว่าเรเว่นได้แต้มต่อเนื่องเลยครับ
สี่คะแนนต่อเนื่องนะครับต้องมาดูว่าสยามฮูเปอร์ครับจะไล่ขึ้นมาได้ไหมครับช่องว่างลงมาเหลือสามที่โดนทิ้งไปเป็นเจ็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ห่างกันเจ็ดคะแนนแต่เรียกว่ารูปเกมค่อนข้างจะสูสีอีกครั้งนะครับสำหรับสองทีมนี้ลูกทนลูกที่สองครับน้องโอโซนวันนี้ฟอร์มดีจริงๆครับ
ช่องว่างเหลือหกคะแนนนะครับกับเวลาที่เหลือสองนาทีสิบสองวินาทีครับ
มาที่แททูแททูสามคะแนนไม่ลงครับยัง rebound ได้ครับ ซ้ำไปเรื่อยๆนี่แหละครับจนได้ฟาวล์ในที่สุดครับ
ลูกโทษลูกแรกลงไปครับ เก็บได้หมดเลยครับทั้งสองลูก
ลูกโทษจังหวะสำคัญด้วยนะครับ ยังคง full court press ครับแต่ลูกนี้อาร์ตี้ขึ้นมาของฮูเปอร์พยายามจะข้ามหลุดเข้ามาวางอีกแล้วแล้วเป็นอีกสองคะแนนครับอาร์ตี้ น้องเล็กสุดของรายการแต่วางบอลเก๋ามากครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงครับ น้องไททันจ่ายมาเกือบโดนตัดโดนตัดไปในที่สุดครับเลเว่นได้โอกาส fast break ลูกนี้ วางบอลไม่ลงครับไททัน rebound ข้างในซ้ำลงไปเรียบร้อยครับ
ตัวใหญ่กว่านะครับไททันบุกไปแล้วปะทะนิดนึงแล้วเก็บ rebound ซ้ำได้ไปลงไปนะครับ
เหลือเวลายี่สิบวิ อืมไม่ยังคุกคิกกันอยู่ไปมาแททูเรียกฟาวได้อีกแล้วเป็นน้องอะตอมอีกครั้งครับ เดี๋ยวว่าตอนนี้น่าจะเหลือแค่น้องสกายที่เป็นผู้เล่นวงในของฮูเปอร์แล้วครับ
สกายฟาวสองนะครับ ลุยเข้ามาด้านในแล้วขึ้นลูกนี้ครับฮาร์เปอร์
คายออกมาข้างนอกไอเดียเกือบรับไม่อยู่ shot clock เหลือสิบวินาทีอีกแล้วครับไมตี้สามคะแนนในที่สุดก็ลงครับ ก้าวโดนตัดอีกแล้วครับอนะอนะเห็นเลนโล่งๆมาด้านซ้ายหมุนตัวอีกแล้วมาด้านขวาไมตี้ซ้ำง่ายๆเอาไม่ลงครับ จนมาซ้ำลูกที่สองนี่แหละครับ แล้วป้องกันต่อเนื่องครับได้อีก steal ฮาร์เปอร์ข้ามเข้าไปวางมาอีกสองคะแนนครับไหลยาวๆครับสยามเรเว่นชุดนี้
โค้ชสั่ง press เลยนะครับบอลลงให้ press บอลลงให้ press นะครับดูว่าจะกันได้อีกไหมครับเพนี้
ใครที่ดูเลเว่นมานี่จะรู้นะครับว่าเน้นเพจตลอดครับไม่มีหยุดครับอันนะ เข้าไปวางได้อีกสองคะแนนครับ โอ้ต้องเบ่งกล้ามเลยทันทีครับฟอร์มตอนนี้ของอันนะ
เหลือเฟือเลยครับดูครับนี่ดูท่าครับ
ท่าเยอะครับ
ลูกโทษลูกแรกพลาดไปนะครับอานะ ลูกที่สองครับ ไม่ลงครับแต่ว่าตามไปเก็บ rebound ได้ขึ้นขวาอีกทีนึงแรงเกินไปเป็นแทททูครับเก็บมาได้จังหวะสองขึ้นลูกนี้ได้คะแนนครับโอ้โห แล้วก็หมด section นี้พอดีนะครับ
ไททันยิงไม่ลงครับเรเวน rebound ได้แทททูเร่ง speed ขึ้นมา ดึงออกมาช้าก่อนครับ เรเวนกลับมาที่ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์ถอยลูกนี้ข้ามหัวสกายไปครับโอ้โห
ทีเด็ดทีขาดในการทำคะแนนเนี่ยสยามเลเว่นจะทำได้ดีกว่านะครับ
ร้ายกาจมากครับฮาร์เปอร์ มาที่ฮูเปอร์กันต่อครับ น้องก้าวโอโซนไททันสามประสานข้างนอกยังจูนวงนอกกันไม่ติดครับ พยายามจ่ายมาข้างในลูกนี้ไม่โดนตัดครับสกายเข้าไปไม่ลงครับซ้ำลูกที่สองได้ครับ
ใหญ่จริงๆครับสกาย
โอ้แล้วเห็นความเหนื่อยเลยครับถึงกับไม่ไม่ฉลองการทำแต้มเลยนะครับรอบนี้ ฮาร์เปอร์ครับ มาที่ไททันไททันข้ามเข้ามาลูกนี้วางลงไปลงไปอีกแล้วครับ
ไททันกับทางแทททูเนี่ยทะลุสิบกว่าคะแนนกันหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้สกายนี้ได้ทั้ง rebound ได้ทั้งทำแต้มเลยนะครับ
หลอกเข้ามาดึงกลับมาได้ครับหาช่องว่างยากจริงครับเรเว่นป้องกันดีมากและลูกนี้เป็นฟาวล์ครับ
โอ้โหลูกโทษเก็บได้นะครับอะตอม
แอตทูจะข้ามเข้าไปด้านขวาหรือเปล่าหลุดเข้ามาวางบอลขวาไปอีกสองคะแนนครับ
พอมีช่องมีจังหวะก็ไม่พลาดนะครับทางแทททูครับหกสิบ สามสิบเก้าเหลือเวลาแค่สามสิบวินาทีครับ
ไททันข้ามเข้ามาทำได้ดีนะครับในการหลบการป้องกัน
ไม่เน้นนะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ
มาทางฮูเปอร์ครับการบ้านก็ยังคงต้องทำกันต่อไปครับ พอเห็นกันอยู่ว่ามีอะไรต้องแก้ก็ไปซ้อมกันต่อไปนะครับจบเกมเป็น หกสิบต่อสี่สิบเอ็ด นะครับสยามเรเวนยังคงเป็นทีมไร้พ่ายส่วนสยามฮูเปอร์สก็ต้องไปหาชัยชนะครั้งแรกกันในวันพรุ่งนี้อีกทีครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันครับเดี๋ยวมาพักกันสักครู่รอติดตามชมการสัมภาษณ์ทั้งโค้ชและ ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมนะครับแล้วมาเจอกันต่อกับคู่ที่สามประจำวันนี้ครับ